ณ เมืองยศวิมลนครที่ยิ่งใหญ่ และมีเจ้าผู้ครองเมืองนามว่าท้าวยศวิมลผู้ปกครองบ้านเมืองด้วยความเมตตา แต่ทว่าพระองค์ไม่มีบุตรธิดาสืบสกุล จึงทำพิธีบวงสรวงขอพรเทวดา ขอให้มีลูกสืบราชสมบัติ และในคืนนั้นเองท้าวยศวิมลเกิดนิมิตฝันเมื่อยามสามว่า
นี่มันอะไรกัน เหตุใดพระสุริยันและดวงดารันถึงได้มาอยู่ในมือทั้งสองของข้า ไม่นะ พระสุริยัน นั่นจะลอยไปไหนนะ ไม่ได้การแล้ว ข้าฝันอะไรเนี่ย ทหารไปเรียกโหรหลวงมา
ถวายบังคมพะยะค่ะ ข้าพเจ้าจะเริ่มทำนายฝันให้พระองค์บัดเดี๋ยวนี้ จากคำทำนายได้กล่าวไว้ว่า พระองค์จะได้พระโอรสจากพระมเหสี แต่มีเคราะห์หนักจึงต้องพลัดพรากไปไกลแสนไกล แต่จะได้พบกันอีกในภายหลัง ส่วนดวงดาวนั้น พระองค์จะได้พระราชธิดาจากนางสนมพะยะค่ะ
ยะนี่มันข่าวดีจริงๆ ฝันทั้งทีก็ได้ทั้งชายทั้งหญิงทำมันได้อย่างนี้สิวะ
ถ้าลูกข้าเป็นผู้หญิงนุ่นจันเทวีก็เป็นผู้ชายละสิ ไม่ได้การละนางกำนันเอาจดหมายนี่ไปให้โหรหลวงพร้อมหีบทองอย่าให้ใครเห็นล่ะ
หม่อมฉันจะรีบไปเพคะ พระนางจันทาฝากสิ่งนี้มาให้ท่าน
จงใช้คำทำนายของท่าน สร้างทรัพย์สินเงินทองให้กับตนเองทำยังไงก็ได้ให้มเหสีและบุตรที่จะเกิดมา ถูกเนรเทศออกไปจากเมืองนี้ หีบทองนี้ถือว่าเป็นของขวัญของกำนันมากมายกว่านี้รอท่านอยู่
ถึงลูกจะเป็นหอยสัง แต่แม่ก็รัก
ลูกแม่ หน้าตาน่าเกลียดน่าชังยิ่งนัก
นี่มันอะไรกันทำไมลูกข้าเกิดเป็นหอยสังไม่ใช่มนุษย์โหนทำนายสิ
บ้านเมืองกำลังเกิดเหตุร้าย มีหนทางแค่หนทางเดียวเท่านั้นก็คือ ไล่นางพระมเหสี และลูกน้อยหอยสังออกจากวังโดยพลัน
อีตัวกันละกินี่ ขอไล่มึงออกไปจากเมืองนี้ออกไป
ไม่ไม่ต้องเก็บมามา แต่สู้ไม่เอาทำกับข้าวบ้างเลย มันเรื่องบูด แต่สู้ไม่กินไหมกับข้าวอะ กินอะไรกูทำไม่เป็นออก ยายใครมานอนอยู่ฮันกูก็ไม่รู้อ่ะ มึงก็ไปเล่เลย มึงก็ไปเล่เลย เช้า เช้า โลกใส่มานอนอยู่นี่อะ เดี๋ยวป้าโอ้ยมาเลย มาจากไหนนี่ลูก อยู่กับรถเวียนอยู่ตรงนี้ ไปไปนอนบ้านยายไป ไปลูกไป
ห้าปีแล้วนะลูก ที่ลูกไม่ออกมาจากหอยสัง แต่ถึงยังไง แม่ก็รักลูกเหมือนเดิม แม่ไปทำงานก่อนนะลูก
ชีวิตของพวกเจ้าช่างน่าสงสารยิ่งนัก ข้าช่วยเจ้าสักครั้ง เยี่ยม ข้าช่วยเจ้าได้แค่นี้แหละ
เฮ้ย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  ไก่บ้านี่เชื่อเชื่อทำอะไรหน้าบ้านข้าเนี่ย เฮ้ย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 ไปเลยนะ มายุ่งหน้าบ้านข้า เฮ้ย
แม่ต้องไปทำงานอีกแล้ว เหนื่อยแสนเหนื่อยแต่ไม่เป็นไรเพื่อลูกแม่ทำได้ แม่ไปก่อนนะสัง
สงสารแม่จังเลยแม่ทำงานทุกวันเพื่อเราเนี่ยเหนื่อยจริงๆเราไปช่วยแม่ทำงานบ้างดีกว่า พร้อมแล้วไปช่วยแม่เก็บผักกันดีกว่า
ทำงานก็เหนื่อยแสนเหนื่อย มีใครเตรียมข้าวเตรียมน้ำไว้บ้างหรือเปล่า นี่อะไรเนี่ยให้เป็นคนเตรียมเอาไว้ จะถามตายายก็ไม่ได้ตายายก็ไปตัดยางตั้งแต่หัวรุ่ง หรือว่า อาจจะเป็นลูกน้อยของเรา นั่นใครอ่ะ
เฮ้ยแม่
นั่นใครใครมาดิมาดิ นั่นมันต้องเป็นลูกเราแน่ๆไม่ได้การแล้ว ฉันต้องตีหอยสังให้แตกเพราะฉันอยากอยู่กับลูก นี่
แม่ทำอะไรอ่ะแม่แม่ตีหอยผม
สัง อยู่กับแม่ได้ไหมลูกแม่ขอโทษนะที่แม่ต้องตีหอยสังแต่แม่อยากอยู่กับลูกจริงๆ
ได้ขอรับท่านแม่ผมจะอยู่กับแม่ครับ
Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขขออยู่คนได้ความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด